แบบฝึกหัด 5.2 การอ่านแผนภูมิรูปภาพ หน้า 118 ถึง 119 ข้อที่ 1 นะคะ บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ จำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม มีข้อมูลดังนี้ จากรูปนะคะจะเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ แสดงจำนวนแยมผลไม้ที่ผลิตได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนะคะ โดยกำหนดให้รูปกระปุกนะคะ แทนจำนวนแยมผลไม้ 20 กระปุก ดังนั้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ มีรูปกระปุกทั้งหมด 5 รูปนะคะ เราก็จะนับเป็นรูปละ 20 มี 5 รูปนะคะ ก็จะเท่ากับแยม 100 กระปุก นักเรียนเขียนตัวเลขกำกับไว้ก่อนนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ มีรูปของกระปุกแยม 7 รูปนะคะ ก็จะเท่ากับแยมทั้งหมด 140 กระปุกนะคะ ส่วนเดือนสิงหาคมนะคะ มีรูปกระปุกที่เต็มรูป 3 รูปนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ 60 นะคะ และรูปกระปุกอีกครึ่งรูป ครึ่งของ 20 คือ 10 นะคะ รวมแล้วได้เป็นทั้งหมด 70 เดือนกันยายนนะคะ มีรูปกระปุก 5 รูป ก็จะเท่ากับแยมผลไม้ 100 กระปุก ส่วนเดือนตุลาคมนะคะ มีทั้งหมด 4 รูป กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ 4 รูปเท่ากับ 80 รวมกับอีก 10 ได้เป็น 90 เรามาเติมคำตอบกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ รูปกระปุก 1 รูป แทนจำนวนแยมผลไม้กี่กระปุก ให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ตรงกำหนดให้ 1 รูปเท่ากับ 20 กระปุก ต่อไปนะคะ ครึ่งรูปแทนจำนวนแยมผลไม้กี่กระปุก 1 รูปเท่ากับ 20 ถ้าครึ่งของ 20 ก็คือ 10 กระปุกนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เดือนสิงหาคม บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ได้กี่กระปุก ดูในเดือนสิงหาคมนะคะ เราคิดออกมาแล้วได้ทั้งหมด 70 กระปุก ข้อที่ 3 นะคะ เดือนกันยายน บ้านแยมโฮมเมดผลิตแยมผลไม้ได้ เดือนตุลาคมอยู่กี่กระปุก ในข้อนี้นะคะ เรามาดูเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนผลิตได้ 100 กระปุก ส่วนเดือนตุลาคมผลิตได้ 90 กระปุก 100 มากกว่า 90 นะคะ ดังนั้นในช่องว่างตรงนี้จะเติมคำว่า มากกว่า มากกว่าอยู่เท่าไหร่ นำ 100 ลบ 90 นะคะ 100 ลบ 90 เท่ากับ 10 ดังนั้นเดือนกันยายนผลิตแยมได้มากกว่าเดือนตุลาคมอยู่ 10 กระปุก ข้อที่ 4 นะคะ เดือนตุลาคมบ้านแยมโฮมเมดต้องผลิตแยมอีกกี่กระปุก จึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมผลิตได้ 140 กระปุก ส่วนเดือนตุลาคมผลิตได้ 90 กระปุก ดังนั้นต้องผลิตเพิ่มอีกเท่าไหร่ นำ 140 ลบ 90 นะคะ ได้เท่ากับ 50 คำตอบในข้อ 4 ก็คือ 50 กระปุก ต่อไปหน้า 119 นะคะ ข้อที่ 2 ครูและนักเรียนชั้นป.3 ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่ไร่สตรอเบอรี่แห่งหนึ่ง และแบ่งทีมให้นักเรียนเก็บสตรอเบอรี่ดังนี้ มีแผนภูมิรูปภาพมาให้นะคะ แสดงจำนวนสตรอเบอรี่ที่นักเรียนชั้นป.3 แต่ละทีมเก็บได้นะคะ โดยมีทีมทั้งหมด 5 ทีมนะคะ มีทีมสีฟ้า ทีมสีแดง ทีมสีเขียว ทีมสีเหลือง ทีมสีชมพู โดยกำหนดให้รูป 1 รูปแทนจำนวนสตรอเบอรี่ 30 ผล ทีมสีฟ้านะคะมีทั้งหมด 5 รูป นำ 5 คูณกับ 30 ได้เป็น 150 นะคะ ทีมสีแดงมี 3 รูปที่เต็มนะคะ กับอีกครึ่งรูป 1 รูปคือ 30 ถ้าครึ่งรูปก็จะได้เป็น 15 นะคะ 30 คูณ 3 ได้ 90 90 บวกอีก 15 เป็น 105 ต่อไปนะคะ ทีมสีเขียวมีทั้งหมด 5 รูปนะคะ เท่ากับทีมสีฟ้า ก็จะเท่ากับสตรอเบอรี่ 150 ผล ทีมสีเหลืองมี 4 รูป 4 คูณ 30 ได้ 120 ผล ทีมสีชมพูมี 2 รูปที่เต็มนะคะ กับอีกครึ่งรูป 2 คูณ 30 ได้ 60 รวมกับอีก 15 ได้เป็น 75 ผลนะคะ ต่อไปเรามาเติมคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่ารูปสตรอเบอรี่แทนจำนวนสตรอเบอรี่กี่ผล เราดูตรงกำหนดให้ตรงนี้นะคะ 1 รูปแทนจำนวนสตรอเบอรี่ 30 ผล ข้อที่ 2 ค่ะ ทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้กี่ผล ทีมสีเหลืองนะคะ เก็บสตรอเบอรี่ได้ 120 ผล ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ทีมสีใดและทีมสีใดเก็บสตรอเบอรี่ได้กี่ผลที่เท่ากันนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีสีใดบ้างที่เก็บสตรอเบอรี่ได้เท่ากันนะคะ และได้กี่ผล ทีมที่เก็บสตรอเบอรี่ได้เท่ากันนะคะ ก็คือทีมสีฟ้ากับทีมสีเขียว ซึ่งเก็บได้ 150 ผลเท่ากันนะคะ ดังนั้นข้อ 3 นะคะ ทีมสีฟ้า และทีมสีเขียว เก็บสตรอเบอรี่ได้ 150 ผลเท่ากัน ข้อที่ 4 ค่ะ ถ้ากำหนดให้รูปสตรอเบอรี่แทนจำนวนสตรอเบอรี่ 25 ผล ต้องมีรูปสตรอเบอรี่จำนวนกี่รูป แทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่ทีมสีฟ้าเก็บได้ ทีมสีฟ้านะคะ เก็บสตรอเบอรี่ได้ 150 ผล ถ้าให้ 1 รูปแทนจำนวนสตรอเบอรี่ 25 ผลนะคะ เราจะต้องวาดรูปสตรอเบอรี่กี่รูป เราก็จะนำ 150 หารด้วย 25 นะคะ 25 คูณอะไรได้ 150 25 คูณ 2 ได้ 50 นะคะ ถ้า 25 คูณ 4 จะได้ 100 ลองนำ 6 มาคูณกับ 25 นะคะ 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 คูณ 2 ได้ 12 บวกอีก 3 เป็น 15 ดังนั้นนะคะ เราจะต้องวาดรูปสตรอเบอรี่ 6 รูปนะคะ แทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่ทีมสีฟ้าเก็บได้